วยนั้นเราเชื่อว่าต้องมีแน่นอนนะหลายท่านก็บอกว่ามาในวันนี้เพราะว่าอยากจะสร้างกุศลไม่อยากจะเป็นผู้ที่ต้องเจ็บต้องป่วยนะคะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
ครับผมวันนี้เราได้สร้างร่วมกันแน่นอน หลายท่านที่มาในวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ทราบหรือทราบไม่หมด วันนี้เรามีสิ่งที่อยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบว่าโครงการนี้ดีอย่างไร
ค่ะ ใช่นะคะ
นะครับเพื่อคนลำปางอย่างไรนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปพบกับ Presentation เลยครับ
เกี่ยวกับโครงการในครั้งนี้ค่ะ
พยาบาลลำปางค่ะเตรียมระดมทุนในการตั้งศูนย์ผ่าตัดหัวใจเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา ซึ่งก็จะสามารถรองรับผู้ป่วยสิทธิบัตรทองของสำนักงานหลักประกันสังคมสุขภาพแห่งชาติในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน สิบ จังหวัดได้ค่ะ
พื้นที่ภาคเหนือมีผู้ป่วยโรคหัวใจที่ถือบัตรทองเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ลิ้นหัวใจตีบตัน และผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด ที่คอยการรักษาเป็นเวลานาน จนบางรายเสียชีวิตก่อนจะมีโอกาสได้รับการรักษา โรงพยาบาลลำปาง จึงเตรียมระดมทุนจัดตั้งศูนย์ผ่าตัดหัวใจโรงพยาบาลลำปางเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งศูนย์ผ่าตัดหัวใจดังกล่าว จะเป็นทางเลือกในการเข้ารับการผ่าตัดสำหรับผู้ป่วยหัวใจที่ถือบัตรทองของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ในจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียง
ผู้ป่วยที่มารับการรักษาที่โรงพยาบาลลำปางนะฮะก็มีประมาณปีหนึ่งนับเป็นพันคนนะฮะโดยเฉพาะคนไข้ทั้งหมดเนี่ยกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนไข้ในกลุ่มที่ ใช้สิทธิบัตรทองเป็นหลักคือเป็นชาวบ้านนะฮะมีสองกลุ่มหลักก็คือเกี่ยวกับ เรื่องของหัวใจล้มเหลวอันเนื่องมาจาก ลิ้นหัวใจตีบตันหรือรั่ว แล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็คือกลุ่มเส้นเลือดหัวใจตีบตันมีอาการแน่นหน้าอก
จังหวัดลำปางมีโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่จำนวน แปดร้อย เตียงหนึ่งแห่ง ให้บริการผู้ป่วยโรคหัวใจปีละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย มีผู้ป่วยหัวใจที่ต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลปีละ สองพันเก้าสิบสี่ ราย ซึ่งผู้ป่วยที่จำเป็นต้องรับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดหัวใจส่วนใหญ่ จะถูกส่งต่อไปรับการรักษาที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือกรุงเทพมหานคร ผู้ป่วยต้องใช้เวลารอคิวผ่าตัดนานกว่า หนึ่ง ปี
ถ้าโรงพยาบาลลำปางสามารถ ทำผ่าตัดตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วย บัตรทองนะครับหรือที่เราเรียกว่า ผู้ป่วยบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้านะครับ ผู้ป่วย ประกันสังคม ตลอดจนผู้ป่วยข้าราชการหรือผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ เราบริการเนี่ยก็เพื่อรองรับผู้ป่วย ทั้งหมดของภาคเหนือตอนบนนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ ขาดแคลนแล้วก็มีปัญหา ด้านการเงินนะครับ เนื่องจากว่าการเข้าถึงบริการของ ผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา
ทั้งนี้การจัดตั้งศูนย์ผ่าตัดหัวใจโรงพยาบาลลำปางเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา เป็นโครงการต่อเนื่อง ห้า ปี โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงสาธารณสุข สปสช และสโมสรโรตารี่ภาค สามสามหกศูนย์ รวมถึงภาคเอกชน ที่ร่วมระดมทุนจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อให้ศูนย์ผ่าตัดหัวใจโรงพยาบาลลำปาง เป็นศูนย์ที่สมบูรณ์แบบ ที่จะสามารถแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาล ที่ต้องรับการส่งต่อผู้ป่วยโรคหัวใจในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนค่ะ เทพินไครวานิชสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน
ค่ะก็เป็นในส่วนของโครงการนะคะว่าทำไมเราถึงมีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นได้เคยร่วมกิจกรรมของเรามาหลายครั้งแล้วนะคะ
ครับผมและก็วันนี้เนี่ยใครที่ นึกอยู่จากบ้านเลย หรือว่านึกอยู่ในใจเลยว่าเอ๊ะอยากจะทำบุญด้วย
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆครับวันนี้มีมีหลายอย่างมากเลย อันดับแรกเสื้อที่เราใส่
ใช่ อันดับแรก คือที่ท่านได้มานั่งอยู่ณที่นี้ทำบุญแล้วนะคะเพราะว่ารายได้ในวันนี้
ครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
จะไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะเพื่อที่จะเข้าโครงการนี้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงที่บอกไปก็คือหลายท่านใส่เสื้อแบบนี้ขออนุญาตโชว์หุ่นอันบอกงามนะจ๊ะ
ใช่ครับ นะ <laughs> นิดนิดนึงนะครับ
<laughs> เสื้อแบบนี้นะคะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
อ่า เอ่อถ้าคออย่างนี้นี่สามร้อยบาท
คออย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่าคอเชิ้ตครับคอเชิ้ตครับ
แต่ถ้าใส่แล้วจะหล่อกว่านี้นะคะ
ครับถ้าเป็น
สามร้อย
คอกลมนี่สองร้อยบาท
คอกลมสองร้อยบาทนะคะหลายๆท่านอาจจะใส่เสื้อที่เป็นสีสันวันนี้ให้เข้ากับบรรยากาศด้านหน้ามีจำหน่ายนะคะ
ครับ ง่ายๆ ครับผม
เชิญได้เลยค่ะ
แล้วก็ถ้าบริจาคหนึ่งร้อยบาทนี่นะครับเรามีซีดี
ค่ะค่ะ
นะครับมีซีดี
ค่ะ
กิจกรรมที่ทางโครงการได้จัดทำไปนะครับมอบให้
ใช่ค่ะ ค่ะ เลือกรับได้นะคะ มีซีดีที่เป็นเพลงหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของโครงการผ่าตัดหัวใจนะคะ
ใช่ครับทุกกิจกรรมเงินทุกบาทวันนี้เราไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ มอบให้กับโครงการนี้เลยนะคะ โรตารี่สร้างศูนย์ผ่าตัดหัวใจโรงพยาบาลลำปางเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษานะคะ ในวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณในส่วนของจังหวัดลำปางนะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะ ท่านสุภกิจบุญยฤทธิพงศ์นะคะ วันนี้ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ยังเป็นแม่งานใหญ่ในการจัดงานด้วย
ค่ะ
โรตารี่ทั้งห้านะครับโรตารี่ทั้งห้าก็คือสโมสรโรตารี่ลำปางสโมสรโรตารี่ดอยพระบาทสโมสรโรตารี่แม่วังสโมสรโรตารี่เมืองเถินและก็สโมสรโรตารี่เถินดาวทาว
ค่ะ ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงโรตารี่ภาค
ครับ
สามสามหกศูนย์ นะคะ โรตารี่สากลทุกพื้นที่ด้วยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
รวมถึงโรงเรียนนานาชาตินครพายัพนะคะ เมื่อสักครู่ท่านได้ชมออเคสตราที่ได้ความบันเทิงไปแล้วนะคะ
ใช่ครับกรมควบคุมโรคครับกรมสุขภาพจิต และก็บ้านสุชาดา
ค่ะ บ้านสุชาดานี่สนับสนุนในส่วนของที่พักนะคะ ให้กับศิลปินและก็ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม รวมถึงสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ สิบ จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ครับผมบางกอกแอร์เวย์สครับ
สนับสนุนการเดินทางของศิลปิน อี ที ซี นะคะ
ครับผมพึ่งน้อยครับอาหารว่างในส่วนของบัตร
ค่ะ
สองพัน บาท หนึ่งพัน
ค่ะ
บาทแล้วก็สตาฟทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับ
บริษัทสยามยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะคะ บริษัทนิ่มซี่เสงบริการในเรื่องของน้ำดื่มนะคะ
ครับศูนย์ฝึกอบรมกฟผ.แม่เมาะครับบันทึกภาพการแสดงสดทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เมดิซี่เฮิร์บค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเพื่อให้คุณสวยทั้งภายนอกและภายในด้วย เมดิซี่เฮิร์บค่ะ
คุณนันทาอยากได้ไหมครับ
อยากได้ค่ะ
เพราะไม่สวยใช่ไหมครับ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
ครับผม
<laughs> อยากสวย
บริษัท บริษัท พี เอ คอนกรีตครับ
ค่ะ อ่านี้สนับสนุนในส่วนของแผ่นซีดีของท่านพันตำรวจ พันพลอากาศเอกนายแพทย์บุญเลิศจุลเกียรตินะคะ
ครับ
ก็มีที่จะให้ทุกท่านได้ได้ชมนะคะ หรือว่าได้รับทราบโครงการดีๆแบบนี้ด้านหน้า
ครับ
นะคะในในการร่วมบริจาคครั้งนี้ก็จะเป็นตามศรัทธา หนึ่งร้อย ก็ได้ สองร้อย ห้าร้อย ก็ได้นะคะ ตามจิตศรัทธานะคะ
ครับผมวันนี้ดอกไม้เรามีให้แต
ค่ะ จำหน่าย
่แต่ให้ร่วมบริจาค
ใช่ค่ะ
ครับผม
เพื่อที่จะมอบให้กับศิลปินนะคะ และนอกเหนือจากนั้นค่ะ ขอบคุณสำหรับจานดาวเทียมในโครงการเรารักในหลวงนะคะ ซึ่งมอบสิทธิพิเศษ เฉพาะในงานวันนี้เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือราคาชุดละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่า สี่พันห้าร้อย บาทท่านทำบุญด้วยกับโครงการนี้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะว่าในโครงการนี้เราจะร่วมสนับสนุนกับงานคอนเสิร์ตเปิดสวิตช์หัวใจในวันนี้ด้วยนะคะมีจำนวนจำกัดเฉพาะในงานวันนี้เท่านั้น
ครับผม
และนอกเหนือจากนั้นนะคะ เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ท่านร่วมซื้อหรือว่าเอ่อเป็นเจ้าของจานดาวเทียมโครงการเรารักในหลวงเนี่ย สามารถนำไปเป็นใบเสร็จลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ
โอ้โห หลายต่อเลยนะครับ
ติดต่อด้านหน้าเลยค่ะ
ครับผมเอาละครับ ข้างบนพร้อมแล้วครับ คุณนันทาครับ
ค่ะ เป็นความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งวันนี้อย่างที่บอกนะคะ มีความบันเทิงที่ได้กันทุกวัยเลยนะคะ
ครับผม
เมื่อสักครู่ชมในส่วนของออร์เคสตราไปนะคะ ตอนนี้มาสนุกกันกับน้องๆนักศึกษาคณะดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยพายัพกับวงเบสเซลเลอร์ขอเสียงปรบมือค่ะ
เชิญครับ
คงจะเป็นฝัน เป็นได้แค่นั้นที่ฉันและเธอนั้นรักกัน มีแต่ความหวานในคืนแห่งความฝันที่ฉันต้องการเก็บไว้ ความเป็นจริงที่เธอนั้น ยังมีคนที่รู้ใจอยู่ข้างเธอ อยากหลับตา และนอนหลับชั่วนิรันดร์เพื่อจะสานต่อเรื่องราวความฝันที่สวยงาม ของหัวใจ อยากพบเจอเธอ แม้จะเป็นแค่เพียงในฝัน ตราบใดที่ยังมีเธอ ฉันจะขอนอนอยู่อย่างนั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม พวกเราเบสโซล่าครับ ขอบคุณครับ วันไป อยากหลับตา และนอนหลับชั่วนิรันดร์เพื่อจะสานต่อเรื่องราวความฝันที่สวยงามของหัวใจ พบเจอเธอ แม้จะเป็นแค่เพียงในฝัน ตราบใดที่ยังมีเธอ ฉันจะขอนอนอยู่อย่างนั้น อยากหลับตา และนอนหลับชั่วนิรันดร์เพื่อจะสานต่อเรื่องราวความฝันที่สวยงามของหัวใจ อยากพบเจอเธอ แม้จะเป็นแค่เพียงในฝัน ตราบใดที่ยังมีเธอ ฉันจะขอนอนอยู่อย่างนั้น ขอบคุณครับ สวัสดีด้วยรายการนะครับ สวัสดีด้วยนะครับกับทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับ พวกเรานะครับก็ Bestseller นะครับเป็นศิลปินน้องใหม่นะครับที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ก็เพลงที่จบไปกับอยากหลับตานะครับ วันนี้เราก็ นำมา arrange ใหม่นะครับ ยังไงฝากวง Bestseller นะครับไว้ด้วยรายการพวกเราสังกัดค่าย Media Music นะฮะก็เป็นค่ายใหม่เช่นเดียวกันนะครับ คนที่ produce เราเลยครับ คนที่ดูแลพวกเราก็คือ พี่มิ้น อี ที ซี นะครับมือเบสหลายๆท่านคงรู้จักดีนะพวกเราก็เป็น ลูกๆของ อี ที ซี อีกทีหนึ่งนะฮะ ยังไงชื่นชอบก็ ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับ วันที่ เก้า มีนาคมนี้นะครับซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับ วันนี้ก็เล่นไปที่นี่ที่แรกนะครับ วันนี้เรารู้สึกเป็นเป็นเกียรติมากนะครับ ก็ตื่นเต้นครับ ยังไง อยาก <laughs> อยากให้หายตื่นเต้นนะครับ ก็สนุกสนานไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็นำเพลงเพราะๆหลายเพลงมาด้วยนะ เวลาเราน้อยครับ ไปฟังเพลงต่อไปเลยแล้วกันนะครับ